อ้าว Smart Room ครับ Smart Room กับ Kingdom Fresh ครับ Smart Room กับ Kingdom Fresh อ่าระวังลื่นนะครับนักเรียนระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นะเพิ่งกรีดน้ำ ระวังลื่นนะครับอย่าอย่าวิ่งนะ Smart Room กับ Kingdom Fresh ครับ ค่อยๆเดินนะครับนักเรียนไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ในสนามที่หนึ่งนะครับเป็นการแข่งขันของทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทีมนิวบอร์นสตาร์สามทับห้าครับ ส่วนในสนามที่สองนะครับเป็นการแข่งขันของทีม All Superstar สามทับห้ากับทีม All Star นะครับ Kingdom Face มายังอ่ามา
อ่าครับ ลงได้เลยครับถ้าเปลี่ยนมาออกมาแล้วลงได้เลยครับ
อ่าเปลี่ยนได้เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ทีมนี้ก็คัดมานะครับอันนี้คัดมาแบบอวบๆหน่อยครับ แต่ทีมแรกนี่คัดมาแบบ ลูกกระสุน อันนี้เป็นไข่ก็เป็นไข่เบอร์ศูนย์นะ ส่วนในสนามที่สองก็ยังคง เสมอกันอยู่นะครับ ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าสนามบอลเราเหมือนสวนสนุกแล้วนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสได้ยิงยิงได้ไหมยังไม่ได้ครับตอนนี้ นิวบอลยังช่วยกันป้องกันไว้ได้ดีนะครับ ทางด้านนิวบอลนะครับ กับออสตาร์นี่ผู้ปกครองไม่รู้จะเชียร์สนามไหนครับตอนนี้ ลงทั้งสองสนามครับห้องห้า โอ้โหมีมีหลอก แม่มีสับขาหลอกด้วย ร้ายจริงๆเจ้าเจมส์เราเราของเรานี่ มีสับขาหลอกด้วย <laughs> ตัวสำรองเราจะลงไปผสมโรงแล้วครับตอนนี้ออกมาออกมาหน่อย ออกมาหน่อยถอยมาหน่อย เดี๋ยวแอบเตะเข้าประตู ในสนามที่สองนะครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับสลับแดนเลยนะครับ สลับแดนเลยเราจะไม่มีการพัก ยังคงเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ ไปไปเอาเด็กปหนึ่งมาเป็นโกลทีม นิวบอลเอาเด็กปหนึ่งมาเป็นโกลเลย
สีขาวทุ่มเลยครับสีขาวทุ่ม
เอาละครับหนึ่ง หนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้ ทีม All Superstar นะครับสามทับห้าครับนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
อะไรครับอะไรครับ
โอเค
อันนี้สีแดง อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สีฟ้าได้เตะครับสีฟ้าได้เตะครับ สีฟ้ามันเตะ corner ครับ มาตรงนี้ตรงตรงมุมครับ อ่ามาเตะมุมครับเออสีฟ้าได้ หมด ไปรวมที่สนามครับหามาสเตอร์เอนะครับ ถ้าถ้าเล่นอยู่ในสนามมาเปลี่ยนได้แต่ถ้าข้างนอกออกไปไม่ได้ เปลี่ยนในสนามได้ครับเปลี่ยนในสนามได้ ให้ให้โค้ชลงมาได้คนหนึ่งครับทีมละคนครับ โค้ชทีมแมนเชสเตอร์ลงมาได้หนึ่งคนนะครับ ลงมาได้หนึ่งคนแล้วฝั่งละหนึ่งคนนะครับ ให้เลือกนะครับว่าใครเป็นผู้รักษาประตูหรือใครเป็นคน ยิงนะครับ
เอาอีกแล้วครับตอนนี้ลูกที่สองครับ
สองศูนย์แล้วครับ
สองต่อศูนย์นะครับสำหรับ All Superstar
ลงลงไม่ได้นะครับลงไม่ได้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 
ปั้นปั้นลงไปไม่ได้ปั้นปั้นลงไปไม่ได้สำรองลงไม่ได้ครับ
เฉพาะผู้เล่นนะครับ อ่ะยิงตัวเดียวนะครับ พี่เอ๋ครับด้านไหนครับพี่เอ๋พี่เอ๋ด้านนี้ดีกว่าพี่เอ๋ด้านนี้ดีกว่า พี่เอ๋ด้านนี้ดีกว่าครับ
เออผมว่าดูโง่เฮงดีกว่าฮะนาน อ่าเอายิงฉุบ โยนหัวก้อยอีกที
นะครับอ่ะ ไปยิงนะครับ
เอายิงเลือกมาเลยครับคนหนึ่งเพราะเราต้องมีอีกหลายคู่
ไปนะครับ หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ
คู่ต่อไปนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับล็อก เอฟ ซี กับบาซ่านะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหนึ่งลูกครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ นี่แหละครับซูเปอร์สตาร์นะครับพี่แม็กของเราครับ เข้า ต้องคนที่สองแล้วครับตอนนี้ ต้องถึงมือคนที่สองแล้วครับ เอาละครับโดนเซฟไปได้นะครับ ยังไม่หมดหวังนะครับลูกนี้ถ้าเซฟได้ก็ยังเสมออยู่
เข้าเพื่อชนะนะครับลูกนี้ เซฟเพื่อเสมอครับ เข้าไปครับ
เอาละครับ
โอเคนะครับ ทีมต่อไปเลยนะครับ ล็อก เอฟ ซี กับบาซ่านะครับ สนามหนึ่งครับ ล็อก เอฟ ซี กับบาซ่ายืนขึ้นนะครับ ล็อก เอฟ ซี กับบาซ่ายืนนะครับ เดินตามมาเซอร์ ห้ามลงสนามนะครับ เดินตามนะครับ ล็อกเอฟซีกับบา
ในสนามที่สองนะครับในสนามที่สองคู่ต่อไปจะเป็นสมาร์ทรูมกับ Kingdom Fresh นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันคู่สุดท้ายของรอบที่สองนะครับ ทีม Super Striker Room Eight ครับมายังครับ อ่า Super Striker Super Striker กับฟีฟ่าสองพันสิบสี่ครับนั่งนี่เลยนั่งเลย นั่งตรงนู้นนั่ง นั่งตรงนู้นเลยไม่ต้องขึ้นมา นั่งเลยนั่งเลย ฟีฟ่าสองพันสิบสี่ครับมาหรือยังเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่ามาแล้ว ในสนามที่สองนะครับเป็นสมาร์ทรูมกับ Kingdom Fresh ครับ
อ่ะลุกตามมาสเตอร์แก้วนะครับ สมาร์ทรูมคิงดอมเฟสครับลุกขึ้นเลยครับ เสื้อแก้วเสื้อประตูเรียบร้อยนะครับโอเคครับ นะครับ เสื้อทิวตัดสินต่อใช่ไหมครับ เดินเลยนะครับ เดินไปหามาสเตอร์ทิวเลยครับเดินไปหามาสเตอร์ทิวเลยครับ เดินไปหามาสเตอร์ทิวเลย